โอ้ปูเต็มเลย <laughs> เริ่มมาปูก็เต็มไปหมดเลย ต่อยก่อน ต่อยเลยโอเคเรียบร้อย เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Breakwaters เกมเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะเกมนี้ นั่นใครนะ นั่นต้าปะนะ <laughs> วันนี้เราไม่ได้มาเล่นคนเดียวด้วยนะเรามาเล่นกับเพื่อนนั่นต้าหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอยู่ไหน
ใช่นั่นต้าจริงด้วยเกมนี้เราได้เข้ามาลองเล่นแล้วนะเราได้พอรู้แบบเรื่องระบบเกมหน่อยหนึ่งแล้วอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาทำ quest กับคนนี้ด้วยนี่คนนี้เขามี quest ให้เราเขาสอนเราในช่วงแรกนะ ให้เราหาน้ำจากมะพร้าวโอเคนี่ไงมะพร้าว ได้มาแล้วเราก็กินอะ ทำ quest ทำ quest ทำ quest เสร็จหรือยังครับแล้วก็หา supply จากการตัดไอ้นี่ต้นเบอร์รี่โอเค ตัดต้นเบอร์รี่ตรงนี้เดี๋ยวเราทำ quest ก่อนแล้วกัน quest ช่วงแรกเฮ้ยมีหนูตีก่อน ต่อยเลยดีโอเคเรียบร้อย เฮ้ยหนูมันเยอะจังเนี่ย <laughs> หนูมันออกมาจากพุ่มไม้เต็มเลย โอเคเรียบร้อยแล้วครับเก็บมาแล้วให้เรา research โต๊ะมาโอเคโต๊ะ workbench เอ้ยตกใจหมดเลย เสียงต้าแล้วเมื่อกี้เสียงต้าตีเหรอหรือว่าอะไรทำไมเสียงมันดังจัง
ใช่ใช่ตี
นี่หยิบหนูขึ้นมา <laughs> เกมนี้นี่เราแบบหยิบสัตว์มาได้ด้วยนะหยิบสัตว์มาปาได้ด้วยอะ ปาได้ไหมปาถึงไหมเนี่ยปาใส่ต้า <laughs> ต้ากำลังฟาร์มของอยู่โอเค ขอเก็บหีบก่อน ต้องรอน้ำลงก่อนนะไอ้ตรงนี้เหมือนจะเก็บได้นี่ไง ได้ไหมเฮ้ยนี่น้ำลงแล้วน้ำลงแล้ว โอเคนี่ take on มาเลยโอเคไอ้นี่มันคือ yellow shard นะมันคือแบบเป็นของที่ทำให้น้ำแบบน้ำหดได้น้ำหด <laughs> เรียกว่าน้ำหดหรือเปล่านะมันคือแบบถ้าตรงไหนที่มี yellow shard แบบนี้มันจะทำให้แบบน้ำมันเข้ามาใกล้ไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามาสร้างตัว workbench กันก่อนดีกว่านะตัว workbench บอกว่าต้องการหญ้าแล้วก็ต้องการกิ่งไม้นะโอเคกิ่งไม้ก็เอามาจากต้นไม้พวกนี้แหละนี่ต่อยเลย ต่อยไม้ต่อยไม้ต่อยเมื่อไรจะแตกเนี่ยรู้สึกว่าจะสร้างขวานได้แล้วนี่ขวานนี้ โอเคของเราพออยู่นะเราแค่ไปหาหญ้านี่ต้นหญ้ามีตรงนี้อยู่อ่ะเก็บของมาเก็บหญ้าโอเคได้ขวานมาแล้วเอามาใส่เลยนี่ไปตัดไม้ก่อนเราจะสร้างตัว workbench ขึ้นมานะโอเคเราต้องสร้าง workbench นะแล้วก็น่าจะต้องให้วางมั้งน่าจะใช่นะเดี๋ยวตัดไม้นี้ก่อนมันต้องใช้กี่อันในการสร้างเนี่ย ใช้10อันแล้วก็หญ้า8โอเคตัดมาเลยนี่เรียบร้อยโอ้โหของเยอะของเยอะเกมนี้นี่คือกระเป๋าเต็มง่ายมากเลยนะเนี่ยมีกระเป๋าแค่นี้โคตรน้อยเลย <laughs> กระเป๋าแค่นี้คือแบบมันไม่พอมันต้องใช้กระเป๋าเยอะมาก อันนี้ปุ๊บขาดอีกอันหนึ่งอันหนึ่งอันโอเคได้แล้วนี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็ต้องการหญ้าด้วย ต้องใช้หญ้าในการสร้าง workbench ด้วย ครบอย่างเนี้ย8อันแล้วเก็บไปสัก10แล้วกันโอเคเรียบร้อยกิ่งไม้เรายังไม่พอนะขาดอีก2อันอ่ะเดี๋ยวเราตัดไม้เพิ่มก่อนเราขาดกิ่งไม้อีก2อัน อันนี้อ่ะโอเคได้แล้วโอเคเรียบร้อยเราสร้างได้แล้วนะนี่ workbench workbench ได้ workbench มาแล้วแล้วก็เอามาวางเลย อันนี้อ่ะเราเสร็จแล้วเราก็ต้องไปคุยก่อนส่ง quest ก่อนครับส่ง quest ก่อน เขาบอกให้เราสร้าง refine yellow crystal นะ refine yellow crystal มาคืออันนี้นะเนี่ยเราต้องไปขุดมาแล้วก็มาสร้างเป็นอันนี้นะขวดนี้ มันจะทำให้เราแบบเวลาเราปาลงน้ำไปแล้วมันจะเหมือนฟองน้ำนะมันจะดูดน้ำรอบๆออกได้แล้วเราก็จะเดินบนนั้นได้นะอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาขวดเปล่าด้วยเดี๋ยวเราขุดเพิ่มด้วยดีกว่านะเขาบอกให้เราสร้าง2อันโอ้ยไอ้ <laughs> ไม้นี่มันติดจังเลยเนี่ยขุดก่อนนี่ขุดก่อนขุดก่อน ขุดมาโอเคนี่ได้มาแล้ว12อันและตัวไหนที่มันมีคริสตัลแบบนี้น้ำมันจะเข้ามาไม่ได้นะ ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมน้ำมันท่วมตรงนี้ได้ไงเนี่ยอันนี้มีสมบัติด้วยเอ้ยนี่ไงได้ refined crystal มาโอเคเราไม่ต้องขุดแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เห็นมันใช้ขวดน้ำด้วยนะขวดเปล่าอ่ะต้ามีขวดเปล่าไหมต้านี่คือฟาร์มยาว <laughs> มีขวดเปล่าบ้างไหมต้า
อยู่อันหนึ่งอ่ะนี่ใช้สองอันนะ
มีอยู่อันหนึ่งโอเคอันหนึ่งก็พอแล้วต้องการอีกอันหนึ่งมันขาดอันหนึ่งพอดี
อยู่ไหน
นี่ข้างหลังข้างหลังไอ้ต้นพวกนี้นี่มันทำอะไรได้ก็ไม่แน่ใจนะ
นี่
มันตีเอ้ยนี่ไงอ๋อมันได้ใบไม้มา
ใช่ตัวเนี่ย
เอาไว้ทำอาหาร เนี่ยได้มา
นี่อ่ะ ทิ้งให้
โอเคมันได้อาหารเอาไว้ทำอาหารนี่เองในต้นไม้พวกนี้ เดี๋ยวนี้ขวดเปล่าอันนี้มีแผนที่ด้วยนะเราได้แผนที่มาจากขวดเปล่าเนี่ยขวดเปล่านี้มันจะมีแผนที่ให้มันจะมีสมบัติอยู่ตรงนี้นะมันซูมเข้าไปไงเนี่ย มันซูมไม่ได้เหรอ แผนที่มันไม่ซูมมาเนี่ย
ได้ปะ
แล้วอยู่โคตรไกล
ใช่อยู่ไกลเกินไปอ่ะ
<laughs> มันอยู่ไกลมากเลยนะมันอยู่ไกลมากเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้เลยนะโคตรไกล <laughs> เราจะไปยังไงครับบอกเลยว่าไปไม่ได้แน่นอน คิดว่าขวดเปล่ามันน่าจะต้องใช้อีกแล้วเนี่ยเรามีขวดเดียวที่เราลืมไปตรงพวกนี้มันก็น่าจะมีขวดนะไอ้กล่องพวกเนี้ยเดี๋ยวลองเอ๊ะตรงนั้นมีอะไรด้วยอะ เจอไฟด้วยมีคนแน่เลยลองไปดูไหมมันมีไฟตรงนั้นลองไปดูสักหน่อย อาจจะมีคนอยู่บนเกาะแห่งนี้ก็ได้ ขอลองไปดูสักหน่อยมันมีไฟตรงนี้อ่ะมีคนจุดไฟขอความช่วยเหลือไว้หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับมีคนอยู่หรือเปล่าอันนี้คืออะไรเนี่ยเอ้ยนี่ไงมีคนจริงด้วยต้าเอ้ยต้ามันยิงเราด้วยต้ามันเป็นแบบพวกโจรนะมันเป็นโจร
ยิงเลย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เราสร้างของก่อนไหมเราสร้างของก่อนไหม
ไม่เคยเห็นโจรนึกว่าคน <laughs> นึกว่าแบบคนในนี่นึกว่าแบบจะเป็นเอ้ย monster หนีก่อนหนีก่อน
ไปไป
ต้องหาขวดอะดิไอ้ตรงนี้มีนี่อยู่
เนี่ยมีแล้วมีแล้ว มีคนละเลย
อ๋อมีขวดแล้วใช่ไหมโอเค
ใช่
อันนี้มีสมบัติไอ้พวกหินที่มันมีสีฟ้าแบบนี้มันคือไม่ใช่ก้อนหินนะเนี่ยมันเป็น monster อะแต่เราไม่ยุ่งหรอกเราไม่อยากเสียเลือด
ที่กล่องสมบัติเลย
เอ้า
ที่ไหน
ตาไว ตาไวอยู่บนฟ้า <laughs> ตาไวอยู่บนฟ้าคือเกมเนี้ยน้ำมันแบบมันมองเห็นไม่เท่ากันนะ คือแบบตรงนั้นสำหรับตามันคือแบบเป็นน้ำอะแต่ของเรามันคือพื้นดินอะนี่ตีก่อน เกมมันยังทำระบบ co-op มายังไม่ค่อยดีมากนะเฮ้ยนี้อะไรอะ เอ้ยอย่าตี <laughs> อย่าตี ตีกันเองเดี๋ยวตาย ทิ้งขวดมาหน่อย นี่เราได้ขวดมาแล้วเดี๋ยวเราไปทำไอ refined crystal นะ เรากลับมาแล้วเราจะมาสร้างนี่เราสร้างอันนี้ได้นะเนี่ยแล้วก็มาส่งให้ quest คนนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เขาจะให้แผนที่กับพวกเราโอเค แผนที่เราก็มีแผนที่อันหนึ่งนะเนี่ยแต่อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้มันอยู่โคตรไกลเลยอะทิ้งไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็มีแผนที่อันนี้แผนที่อันนี้อยู่ไม่ไกลนะอยู่ข้างบน map ของเราเอง แล้วก็พวกนี้ของเราเต็มเลย <laughs> เราทิ้งของก่อนแล้วกันเราสร้างกระเป๋าได้นี่ เราขอสร้างกระเป๋าก่อนแล้วกันนะเนี่ยมันสร้างกระเป๋าได้เราต้องใช้กิ่งไม้แล้วก็หญ้า
จะครับให้มีของเยอะๆอ่า
โอเคตาคามให้ใช่ไหม โอเคเราต้องการกระเป๋ามาก <laughs> กระเป๋านี่คือของจำเป็นมาก
ก็ผิด อะไรอ่ะ มันจะอัปเกรดได้ด้วยกระเป๋าเนี่ยมันเอาไปคราฟเป็นกระเป๋าใหญ่อ่ะเป็น backpack ได้ด้วย เราต้องใช้เนี่ย เหล็กอ่ะเหล็กอะไรไม่รู้เนี่ย
อ๋อมันต้องใช้เหล็กด้วยโอ้แต่เหล็กนี่น่าจะนานเลย
ใช่ จะหายาก
<laughs> น่าจะนานน่าดูเลยกว่าจะได้เหล็กโอเคนี้ได้ของมาแล้วโอเคเราได้กระเป๋ามาแล้วเราเก็บของก่อน นี่พัวอันนี้โอเคเรียบร้อยเขาบอกให้เราไปตรงนี้นะเพื่อเราจะได้ไปขุดสมบัติได้เราไปจัดการพวกโจรก่อนไหมเรามาสู้ดูดิ เฮ้ยเอาธนูยิงเราเฮ้ยยิงไม่โดนหรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น <laughs> เรามีขวานมาใช้ดาบเราตีตัวธนูก่อนดีกว่า โอ้ยโดนยิงรัวๆเลย โอ้ยโอ้ยจะตายไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ย ตีตีมาดีมาดีมาดีช่วยกันตีช่วยกันตีมันลุมโอ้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 สู้โคตรยากเลย โอเคเรียบร้อยตายหนึ่งตัวแล้ว โอเค
เฮ้ยมันมีเนื้อสุกเลยนะเห็นปะ
เฮ้ยมันมีเนื้อให้เรา
เนื้อสุกเนื้อสุก
เก็บได้ไหมอันนั้นเก็บไม่ได้อะมันมีชาติแล้วมันไม่เห็นมีธนูกระดามให้เราเลยอะอ๋อนี่ไงได้ดาบมา
จะ ใช่เหรอ
ได้ของดีมาเลยเนี่ยโอ้โหมันให้ดาบเรามาแล้วธนูไม่เห็นมีเลยคนนี้มันใช้ธนูอะ
อันสุ่มหรือเปล่า
ฆ่าโจรแล้วได้ดาบมาของดีเลยครับ ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มีแคมป์ไฟให้เราด้วยนะ แคมป์ไฟฟรีแล้วปืนใหญ่นี้มันใช้ได้ป่ะเนี่ย ยิงไงเนี่ยสงสัยต้องมีกระสุนก่อน มันยิงตัวเองไปได้ไหมเอ้ยหนูมาหนูมา
ที่อ่านนะโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
อุ้ยตีโอ้โอ้ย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  โอ้ยอะไร อยู่ๆก็มีอะไรระเบิดเต็มไปหมดเลยกูจะตายเอากินเนื้อก่อนอุ้ยตัวเราหิวน้ำนี่ตอนนี้ ตัวเราจะตายแล้วหิวน้ำต้องการน้ำต้องการน้ำ หาน้ำมะพร้าวก่อนพวกต้นไม้มันจะมีมะพร้าวให้เรานะ ขอมะพร้าวหน่อย เฮ้ยเอานี่ไงได้แล้วได้แล้ว ของเราเต็มอะ
โอ้แล้วอาหารมันทำได้กี่อันด้วยนะแย่มากเลย
อาหารมันทำได้ทีละอันแบบเผาทีละอันนั่นหรอ
ใช่
โคตรลำบากเลยดิ โอ้ monster มันเยอะไปหมดเลยเนี่ยเอ้ยใจเย็น <laughs> monster เพียบเลยเกมนี้โอ้โห monster อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยอันนี้น้ำมะพร้าวกินก่อน โอเคกินเข้าไปเรียบร้อยเอ้ย monster เยอะจังอยากโดนดาบใช่ไหมฟันเลยดิฟันตายให้หมด ฟันตายให้หมดโอเคเรียบร้อย
โอ้
ตาโดนอะไร
ไม่ เหมือนแต่ว่าอ๋อถ้าเราเพิ่มเชื้อเพลิงอะไฟมันก็มันก็จะอันนี้ขึ้นนะ
เฮ้ยไฟมันลามแล้วนะ
ใช่คือแบบเหมือนเพิ่มเชื้อเพลิงเยอะเกินอะ
ใส่เชื้อเพลิงใส่ไม้เข้าไปเหรอ
ใช่ใส่ไม้เยอะเกินไปแล้วมันจะนี่มันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไร
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไฟไหม้ <laughs> โอ้ยลงน้ำลงน้ำไฟไหม้ลงน้ำหายไหม ลองลงน้ำก่อน นี่ไงหายเอ้ย หายลงนะเอ้ยไม่หายพอขึ้นมามันก็เป็นเหมือนเดิม <laughs> เออแต่มันเอาไปเผาของด้วยนะวิ่งผ่านตรงไหนก็โดนไฟไปหมดเลยอะ เมื่อกี้ลงน้ำแล้วมันไม่หายอะติดไฟเฉยเลยเดี๋ยวเราไปหาสมบัติดีกว่านะ
ถ้าเราใส่เชื้อเพลิงเยอะเกินไปอ่ะมันจะนี่
จะไฟไหม้
ใช่
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปเอาสมบัติก่อนนี่เราเจอแล้วสมบัติของเรา สมบัติมันอยู่ตรงนี้ นี่ไงตรงนี้คาบ้านตรงนี้ อันนี้ตรงไหนที่มันมีน้ำแบบนี้เราต้องแบบใช้อันนี้ปานะ พอเราปามันจะดูดน้ำออกให้นี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็ขุด ก่อนตอนนี้จะตายเพราะหิวน้ำเนี่ย นี่ไงสมบัติโอเคเราได้สมบัติมาแล้วนะ แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้เก็บมา ได้สมบัติมาเรียบร้อยแล้วเอ้ยเราได้ดาบอีกเหรอ อ๋อดาบที่เราทิ้งไว้นี่ว่ะ โอเคเราได้สมบัติมาแล้วเมื่อกี้ได้อันนี้มานะมันเป็น item quest อะ Titan Relic อย่างอะไรอุ้ยแมงมุม อุ้ยแมงมุมเต็มเลยกูจะตายตัวเราหิวน้ำจะตายแล้วเนี่ยหามะพร้าวก่อน ต้องการมะพร้าวครับต้องการมะพร้าวอุ้ยแมงมุมเยอะจัง เฮ้ยแมงมุม <laughs> แมงมุมเยอะจัง ก่อนนี้แมงมุมเยอะมากโอ้โหแมงมุมเป็นล้านเฮ้ยจะตายแล้วต้องการมะพร้าวเฮ้ย ตาย ตายเลย <laughs> ตายเพราะแมงมุมหรือหิวน้ำตายก็ไม่รู้เนี่ย โอ้เราตายเลยโอเคเก็บของก่อน <laughs> ตายแต่โชคดีนะเกมนี้แบบเวลาตายแล้วของมันหล่นตรงที่เราเกิดนะ มันจะเป็นบั๊กก็ได้นะใครจะไปรู้ <laughs> อาจจะเป็นบั๊กนะเนี่ยอันนี้เนี่ยโอเคเรียบร้อยตอนนี้เราได้ของมาแล้ว แล้วก็เราต้องไปหาคนที่เราทำ quest นี่กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้ว เอาของมาส่ง โอเคเรียบร้อย
มันยิงได้เลยนะไอเนี่ย
อะไร
ไอเขาเรียกอะไรนะปืนใหญ่อะ
มีกระสุนปืนเหรอ
ไม่มีอ่ะมันต้องมีกระสุนปืนอ่ะมันตัวก็หาตีตามกล่องได้นะลองหาดู
ต้องหากระสุนปืนโอเคนี้เขาบอกให้เราไปที่เกาะใหญ่นะให้เราระวังตัวนั้นไว้ด้วย <laughs> ไอตัวใหญ่นะมันบอกว่าถ้ามันเห็นเรามันจะโจมตีเราทันทีนะโอเคแล้วผมจะระวังครับอันนี้เหมือนจะให้ของเรามาด้วยนะเนี่ย ให้อันนี้มาเป็นบูปินโอเค ก็เรียนเลยสิครับอ่ะ กดเรียนบูปินมาโอเคเรียบร้อย บูปินอันนี้มันคือไฟที่จะเรียกเรือนะอันนี้มันจะทำให้แบบเราเรียกเรือ trader มาได้นะถ้าเราใช้อ่ะเราต้องการ yellow crystal 2อันแล้วก็ใช้ปะการัง2อันด้วยโอเคแต่คริสตัลหาตรงนี้ได้นะไอ้ตรงนี้มันคือคริสตัลนะเราดาบตีได้ไหมเนี่ยเอ้ยดาบตีแรงขึ้นเอาดาบมาตีเข้า7เลยนะเนี่ย เอาดาบตีเลยนี่โอเค โอเคเราได้คริสตัลมา2แล้วนะเราขาดปะการังอ่ะ ต้องการปะการัง ตรงนี้มีปะการังแล้วเนี่ยใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องใช้อันนี้อ่ะ เราใช้อันนี้ป่า ตุ้มดูดน้ำนี่โอเค <laughs> นี่มันคือแบบที่ดูดน้ำนะแล้วก็มาตีปะการังได้อย่างนี้ เรียบร้อยเฮ้ยได้อันนี้ด้วยเหรอมันมีเมล็ดพืชด้วยอ่ะ
เอาปลูกได้ป่ะ
เมล็ดพืชต้องเก็บแล้วแหละอ่ะยอมทิ้งอันนี้แล้วกัน tree sap นี่มันเอามาจากไหนอะได้มาจากไหนก็ไม่รู้อะ รู้วิธีหาไหม
อะไรนะทีแซป
ไอ tree sap อะใช่
ไม่รู้กันอ่ะ
โอเคตอนนี้เราได้ของครบแล้วนะเราสร้างอันนี้ได้แล้ว เราสร้างเลยแล้วกันนี่เอาไว้เรียกพ่อค้า
เอาเพื่อนด้วยอ่ะ
trader ได้
มีป่ะ
อะไรนะ
มีไหมมีเพื่อนสักอันไหม
อ๋อเดี๋ยวเราหาให้เพิ่มโอเคต้องการเพิ่มใช่ไหม
ใช่
เออตัวนี้มันมีปะการังอยู่นี่ ใครเดินมาข้างๆเนี่ย ต้าหรือเปล่า <laughs> ทำไมเสียงอะไรกระโดดอยู่ข้างๆ ต้าหรือเปล่าที่อยู่ข้างๆเรามีคิตตันไหมต้ามีคิตตันปะล่ะ
มีเยอะมีเยอะ
ตอนนี้ขาดคิตตันอะ
มีเยอะมาก
เอาคิตตันมาให้หน่อยแล้วนั่นอะไร <laughs> อะไรเดินตามหลังเต็มเลยนะ
ไหน
<laughs> ไม่เห็นแล้วนะ
ไม่เห็นอ่ะอยู่ใต้น้ำเหรอ
ไม่เห็นเหรอเนี่ยเราขึ้นน้ำมา
เออ อ่ะ
แล้วรอมันขึ้นมา เห็นปะ
ไหนอ๋อเห็นละเห็นละอยู่ในน้ำเลยดิ
มาเป็นหมู่คณะเลย <laughs> มาช่วยตีช่วยตีเรามีดาบอยู่ได้ดาบมาจากโจรสลัดเนี่ยเฮ้ยตัว
เอ้ยตีบลูทูธเปลจีน
monster เยอะเลย ตี monster ตีไม่โดน เดินไปไหน <laughs> มันไม่สนใจเราด้วยอะเนี่ย
เนี่ย
ตีเลยดีตีหลัง
การตีตี
ตีฟรีตีฟรีตีฟรี
รอให้รอให้
ตีฟรี <laughs> ตายหมดโอเคเรียบร้อย
อีกตัวอีกตัว
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ water แผน อ๋อเหมือนตีไอ้พวกเนี้ยมันไม่มันเป็นเหมือนน้ำอ่ะได้น้ำมาจากตรงนี้เลยนะ
พืชปลูกเหรอ
หน้าเลย
Water plant leaf อะใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่มันก็ไม่ได้เพิ่มน้ำนี่
เพิ่มเพิ่มน้ำกับเพิ่มอาหารด้วย
เออมันไม่เขียนบอกอ่ะอ๋อมันกินได้เลยเหรอ
เพิ่มน้ำสอง คิตันเป็น yellow คิตันใช่ไหม
ใช่คิตตันต้องการ yellow คิตตัน
เอาไป
อ่ะตาเอากิ่งไม้ไปของเต็มเดี๋ยวสร้างให้หนึ่งอันนี่โอเคอ่ะโยนให้แล้วนี่อันนี้เก็บยังอันนี้อะไรอะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
map เหรอแผนที่
แบบมันไม่ไกลอ่ะ
map ไกลเก็บไว้ก่อนก็ได้อ่ะอันนี้เราใช้ไปแล้วอันไหนที่เราใช้ไปแล้วเราจะทิ้งไปนะ มันคืออันเดียวกันที่เรามีหรือเปล่าเนี่ยแผนที่ที่ต้ามีเนี่ย
แค่นี้ก็แหละ อ่าอันนี้ไปด้วย
น่าจะอันเดียวกันนะทิ้งไปเลยแล้วกันนะ โอเคนี่คิตตันเต็มเลย
ไปด้วยอันนี้ไปด้วย
แต่เรามีเยอะอยู่แล้วนะ
เบียร์
<laughs> มี40แล้วนะใช่
อ๋อโอเคโอเค
ไปเราไปเรียกเรือ trader กันเขาบอกว่าเราต้องเรียกในน้ำลึกนะ โอเคเราต้องเข้าไปน้ำลึก15ไปว่ายไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว15แล้ว
อ๋อนี่ตรงนี้เรียกได้นะ
จะมุดน้ำไม่ได้อ่ะไม่รู้มุดไง
เรียกเรือ trader มาเกมนี้มันน่าจะมุดน้ำไม่ได้คิดว่านะ เรียกมาแล้วไหนนี่ไงมาแล้ว เรือ trader มาแล้ว เฮ้ย
เอ้า
ต้า
แล้วมันทับกันนะ
มันซ้อนกัน อันไหนของต้าโอเคมันคุยได้มันคุยได้
อันนี้อันนี้อันนี้ อ๋อโอเค
<laughs> เรือ trader bug เฉยเลยซื้อของได้นะถ้าเราจะซื้อของเอ้ยอันนี้มีต้นไม้ให้เราอ๋อ iron นี่ไง iron ขายนะ
ใช่
แล้วก็มี treasure map เอ้ยเราขายของให้ได้ด้วยเหรอเราโยนของขายให้ได้ด้วยนะ
อะไรเงี้ย
เอ้ยนี่ขายได้ขายได้ <laughs> เอาของที่แบบไม่รู้จะทำอะไรเอาไปขายก่อนไหม
อ๋อ นี่ไงขายก่อน
เอาแต่หญ้าราคาหญ้านี่ขายไม่ได้แต่เนื้อขายได้นะขายให้4
นี่อุ้ย
บาท crab shell นี่ละ3 บาทขายแพงเหมือนกันนะเนี่ยคุยของเราต่อไปคือให้ไปกอใหญ่อันนี้เราไปก่อนนี้แล้วกันนี่13
กดนะไป
เอ้ยเราเลือกเกาะได้ปะ
ไม่ได้ได้แค่เกาะเดียว
เราเลือกเกาะอื่นได้ไหมเนี่ยอ๋อเลือกไม่ได้
ได้แค่เกาะเดียว เออ
ไปเลย
เรือดำน้ำ
<laughs> นั่งเรือไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ย
นี่นั่งเรือ อะไร <laughs> เฮ้ยอะไร
มันไม่ติดได้ไงมันไม่ติดเกาะได้ไง
ดำน้ำดำน้ำ
เมื่อกี้มันจะติดเกาะ <laughs> เขาเก่งดูดิเลย
เขาขับเก่งครับคนนี้มัน เรือดำน้ำนะเนี่ยมันเอ้ยนี่ไงมองได้มองได้
เนี่ย มองไงอ่ะ
จะมองใต้น้ำนี่ไงมันต้องแบบต้องรอให้คลื่นมันขึ้นมาสูงอ่ะ นี่
เออได้ได้
บัมดาดาดาดัมบัมบัมอะไรเนี่ย <laughs> ร้องเพลงด้วยอ่ะ
เออแล้วเพลง
นี่เขาพาเราไปเกาะใหญ่ เกมนี้นี่มันไม่ warp เราไปด้วยนะมันค่อยๆให้เราไปให้เราสำรวจ map ไปด้วย
ชมชม ชมท้องทะเล
Going Mushroom Coral ปะการังเห็ดมันจะเอาอ่านไม่ทัน
เห็ดเหมือนเนี่ยเห็ดเหลืองแสงอ่ะ
เห็ดเรืองแสงที่มันเป็นปะการังด้วยนะ
เฮ้ยทำไมทั้งกว่าปะมีอะไร
เฮ้ยอันนั้นมี damage อ่ะ
เออมี damage ด้วย
แล้วมันทำอะไรอ่ะ
เอ้า
ไม่น่ามี damage เต็มเลยอ่ะเห็นปะ
ไหน
อุ้ยข้างหน้า damage เต็มเลย
อะไรอ่ะ
มันทำอะไรกันอ่ะเดี๋ยวเรา
พักเหรอ
up skill ก่อนดีกว่านะ skill นี่มันจะบอกได้นะว่าทำอะไรได้อันนี้มันจะทำให้เราแบกของแต่ละชิ้นได้มากขึ้นนะจำนวนที่มัน stack ใน1อันอ่ะเรา up ไปก่อนละกัน1อันอ่ะแล้วก็อันนี้เพิ่มความทนทานเหรอ duration นี่แปลว่าความทนทานปะ up ไป1แล้วกันอ่ะ แล้วก็อันนี้เพิ่มหัวใจ หัวใจมันคืออะไรอ่ะ up ไปแล้วกัน <laughs> เอาไปอย่างละ1เลยนะโอเคเรียบร้อยแล้วมาถึงก่อนแล้วพอขานี่คือทิ้งเอ้ยเห็นปลาเห็นปลาลองตีปลาหน่อย โอ้ตีไม่ได้ <laughs> ปลามันว่ายเร็วมากแล้ว damage ขึ้นเต็มก่อนเลยตรงเนี้ยด้านขวาเหมือนจะมีเต็นท์ด้วยนะ
เป็นรูปบ้านอ่ะใช่ปะบ้านเป็นรูปบ้านอ่ะ
ลองไปไหมลองไปดูไหม
เป็นรูปบ้านสีเขียวลงไปลงไป
มันคงไม่ใช่แคมป์โจรมั้งหรือว่ามีแคมป์โจรอะแต่เมื่อกี้มันมี damage ขึ้นด้วยนะ
ใช่ปกติเขายากอะไรปกติไม่มี
สีแดงขุดได้ช่วยกัน
โอ้โห
<laughs> โอ้ยมันขุดโคตรนานเลย
เฮ้ยนี่มันเอามาแล้วเอาแล้ว
เป็นยังไง redstone
ไปทำอะไร
redstone นี่เอาไว้สร้างของได้นะ
โอ้ยโอ้ยตี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกมนี้มันตีกันเองได้ <laughs> ตีกันตายนะบอกเลย ดาบมันตีเบาจังเอาขวานตีนี่ไป redstone redstone เก็บมา <laughs> เมื่อไรจะแตกเนี่ย ต้องอยู่คนละฝั่งอะ <laughs> เดี๋ยวตีโดนกันเอง ขุดใช้ขวานขุดหินมาละ <laughs> ขวานขุดแร่โอเคเรียบร้อย
ไอเนี่ยเก็บไอ yellow ด้วยนะเก็บ yellow ด้วยนะ yellow เหมือนเป็นค่าตังค์อ่ะ โอ้ย
โอ้ยต้องตีกันไกลๆหน่อย <laughs> มันคือตังของเกมนี้นะ yellow shard เนี่ย
ใช่ นี่สไลด์สไลด์สไลด์เป็นปะการังด้วยปะการังก็ใช้นี่
วันนี้ปะการัง ปะการังก็ใช้ทำปืนเนี่ยปืน flare เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เออ
ไอ้ตัวนี้มีแท่นบูชาอะไรด้วย อุ้ยขโมยท็อตได้ มีเป็นเหมือนแบบหลุมศพนะผมขอท็อตนะครับ <laughs> ขอท็อตไปเลยอ๋อนี่ไงมีคนด้วยตรงนี้ เป็นร้านค้านะตรงนี้อ่ะ เฮ้ยเขาขายกระเป๋าแบบกระเป๋าขนาด10ด้วยอ่ะซื้อดีไหมเนี่ย ยังไม่ซื้อแล้วกัน <laughs> เราต้องการกระเป๋านะแต่ไม่อยากซื้ออันนี้มี quest ให้เราทำด้วยนะ
มีกล้องด้วยมีกล้องด้วย
เปิดได้ปะ <laughs> ขโมยของเหรอเขาบอกว่าเขาให้เราไปที่สุสาน
ได้ปะ
สุสานก็อันนี้ไม่ใช่เหรอเอามาแล้วนะ <laughs> เราไปมาแล้วนี่ อ๋อนี่เราเอาของมาให้แล้วอ๋อมันคือให้เราไปเอาหอยอันเมื่อกี้ให้นะใช่ไหมเนี่ยหอยอันเนี้ย แล้วให้ไปแล้วป่ะ quest เสร็จแล้วป่ะเนี่ยโอเค quest เสร็จแล้วอ่ะ เอ้า quest เสร็จแบบงงๆเฉยเลย <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย quest เสร็จเฉยเลย อยู่ๆ quest ก็เสร็จแบบงงๆตัวนี้เอ้ยตีได้ด้วยเหรอ
อุ้ย โอ้จีเย็นจีเย็นจีเย็น
โอ้ยใจเย็น <laughs> อย่าตีกันเองตัวนี้ก็เป็นร้านค้าให้เราเฉยๆแล้วมั้งแล้วก็ตัวนี้ขอขุดก่อนมันคือค่าเงินในเกมนี้เราต้องขุด ขอขุดหน่อยนะครับนี่โอเค <laughs> เรียบร้อย
ไอ yellow คีตันอะราคาแบบเอาไปขายได้นะได้เป็นชาติเหล็ก
แผนที่ขายได้ไหมไม่แผนที่10 บาทเลยนะผมไม่น่าทิ้งไปเลยอะแผนที่อันละ10 บาทเนี่ย ตีปูก่อนอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับพ่อค้าเรา
เฮ้ย
นี่โอเคเรียบร้อยเอ้ยอะไรอะ
ของ
ได้ทรายมาแต่ของเต็มมาดิของเต็ม
สร้างกล่องไหมมันมีกล่องให้สร้างไหมเนี่ย
เราสร้างกล่องดีกว่านะ <laughs> ของเต็มเนี่ย
จะสร้างโบเบนให้จะสร้างโบเบนให้
มาสร้างบนหินนี้เลยมา
เจ็ด
สร้างบนหินนี้ดีกว่า
โอเคสร้างดูไปสร้างโบเบนให้ไปเลย
วิต้าเราเห็นหมูป่าด้วยอะ
ว่าเนี่ย
มีหมูป่าอยู่ข้างบนนั้นด้วยอะเห็นปะ
ไม่ตรงนี้มีน้ำกินได้ปะเนี่ย
ไม่น่าได้นะ เนี่ยกินไม่ได้แต่ตรงนี้เราเห็นหมูป่าด้วยอะขึ้นมาดูดิ
ไม่ได้ ไหน
<laughs> มีหมูป่าอยู่บนนี้เนี่ยหมูป่า
อ๋อ ชนนะชนตายนะชนตายนะ
<laughs> ไม่ยุ่งดีกว่าตรงนี้มีไก่ด้วย
อาจจะสร้างอันนี้กัน
เมื่อกี้มันเห็นแร่อะไรสักอย่างเนี่ยตรงนี้มีแร่ด้วยอะ แต่ค่อยขุดแล้วกันเราทำกล้องก่อนดีกว่าตอนนี้ของเราเต็มหมดเลยอะ
เนี่ยเราสามารถสร้างไอ้สร้างสางอะไรอะเออ stone axe นะ
stone axe อันไหน
เห็นปะ
เราสร้างค้อนก่อนไหม
ก็ stone axe ไง
ค้อนน่าจะจำเป็นนะ
มันคือ stone axe อะเอ้า
stone hammer ดิ นั่นมันขวานหิน stone hammer นี่
อ๋อเออ ควานหินดีกว่าเอ้ยไม่ไอ้ควานหินดีกว่า
ตอนนี้เราสร้างกล่องก่อน <laughs> เราสร้างกล่องก่อนดีกว่านะตอนนี้
กล้องกล้อง
กล่องมันต้องใช้ ทีบันมันต้องใช้กิ่งไม้อะเดี๋ยวตัดไม้ก่อนตอนนี้เราไม่มีกิ่งไม้เลยเฮ้ยทำไมต้นไม้มันกระพริบอะ
ใช่น่าจะบั๊กมั้ง
ต้นไม้กระพริบได้นี่โอ้โหกิ่งไม้เต็มเลยตรงนี้มันคือกิ่งไม้ที่มีใบไม้ติดนะไอทีบันเนี่ยทีเบนทีบันอะไรทั้งอย่าง
แล้วกล้องมันอยู่บนไหนอะ
ก็มันอยู่หมดลองสุดท้ายมั้ง ลองกดเดินดูดิ มันอยู่ในหมวดที่มันมีของเยอะๆอะ โอเคนี่เรียบร้อยแล้วเราได้มาแล้ว แล้วก็หญ้านี่เรามีหรือเปล่าเนี่ยหญ้าเรามีอยู่นะ เรามาสร้างกันเลยสร้างกล่อง มันอยู่ใน contraption อะ contraption
ไหนมันชื่อว่าอะไร
แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีอะที่เป็น wood kit อะ
อ๋อ
นี่โอเคได้กล่องแล้ว วางไว้นี่แหละ
green jelly screen อะแล้วต้องไปตีสลามแล้วถึงจะทำเครื่องกรองน้ำได้อะ ใช่ปะ
สลามเหรอ
เออ solar still อ่ะมันเป็นเหมือนเครื่องน้ำอะไรสักอย่างเนี่ย
ก็อาจจะต้องไปล่าสัตว์กัน <laughs> โอเคตอนนี้เราได้หีบมาแล้วแต่หีบมันเก็บได้ไม่เยอะเหมือนกันนะมันเก็บได้6ช่องเองเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้ เก็บนี้ไปโอเคสร้างอีกดีกว่านะคิดว่าไม่น่าพอหรอกแค่นี้เดี๋ยวเราไปตัดไม้เพิ่มก่อนแค่นี้มันไม่พอครับต้องการเพิ่มตัดไม้ก่อน
ก็ใช้อะไรบ้างนะ
มันใช้กิ่งไม้ที่เป็นใบไม้อะกิ่งไม้ที่เป็นใบไม้แล้วก็ใช้หญ้าด้วย เก็บก่อนเก็บก่อน นี่เก็บต้นไม้ด้วย รู้สึกว่าไม้เกมนี้นี่ตัดนานเหมือนกันนะเนี่ยพอๆกับเล่นไอแลนด์เลย
ที่ขุดเราไม่นี่ปะที่ขุดเราไม่พังปะไม่พังปะ
ใช่ขวานรู้สึกว่าของที่เราสร้างมามันจะไม่มีวันพังนะพวกดาบ เราต้องการหญ้าด้วยเดี๋ยวเราต้องการหญ้าด้วยนะหญ้านี่มันจะอยู่แถวทะเลเท่านั้นเลยปะรู้สึกจะอยู่แค่แถวทะเลนะไปเก็บหญ้าก่อนนี่สไลด์ไป <laughs> เกมนี้มันสไลด์ได้เลยเห็นไหมโอ้สไลด์สไลด์นี่ <laughs> สไลด์ไปสไลด์ไปตีบูก่อนนี่โอเคเรียบร้อย
แต่สลามนะใช่ปะสลามเกี่ยว
อุ้ยอุ้ย monster มาตี monster ก่อนตีก่อนตีตายนะ ตีจนตายเฮ้ยมันไม่สนใจเราด้วย <laughs> เดินไปไหนโอเคเรียบร้อย
ไม่มีสลามนะเจอสลามนั่นแหละ
ตีจนตายเลย ไปหาต้าก่อนต้าบอกว่าต้าเจอสลาม เอาดาบฟันได้ไหม เอาดาบตีสลามเราเอาดาบไปตีสลามดีกว่า เป็นไงสลามอุ้ย
โอ้ยโอ้โหตีกันเองเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
นี่เราเห็นสลามสลามตัวเขียวขอตีหน่อย เนี่ยสลามมันตีไม่เข้าอ่ะ หรือว่ามันต้องเอารีไฟปลาใส่หรือเปล่าเพราะมันเป็นน้ำนี่ใช่ไหมมันต้องเอารีไฟคิตตันปลาใส่หรือเปล่ามันแบบดูดน้ำออกจากสลามอะไรเงี้ย ก็ไม่แน่นะแต่ตรงนี้เราเห็นเต็นท์อะไรด้วยอ่ะ
ไม่แน่ใจ ไหน
คนเหรอ เนี่ย มีบ้านคนอยู่อ่ะ สวัสดีครับ อันนี้อะไรอ่ะ magic อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กดไปแล้ว magic คอช
ไอ้เขวดนี่ใช่ปะ
แล้วก็คนนี้เป็น quest ใช่มันเป็น quest คนเนี้ย เอ้าอะไรอ่ะเสร็จ quest แล้วเหรอไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> กดคุยไปมานี่คือแบบอยู่ๆก็เสร็จ quest เฉยเลยอ่ะ
เกี่ยวกับไททันลิดิกอะไรไม่รู้อะเรามีแล้วอะ
อ๋อนี่มันคือน้องชายของไอคนที่อยู่บนเกาะแรกของที่เราอยู่แน่เลย
ไม่นั่นแหละคนเหรอ นี่ไงโจรนั่นนะขวานั่นนะ
ไหน อ๋อโจร
ทำมัน
อยากได้ของมาละอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ตัวอะไรโผล่มานะ
<laughs> สีเขียวเลย ลองตีไหมตีไหม
มันไม่ตีกับโจรด้วยอ่ะเราลองสู้ไหมเราลองสู้ไหม
เอาค้อนตีแต่ลองค้อนตี โอ้ยปลา
ปลาอะไร
มันปลาหินได้ด้วยโอ้ยมันตีตัวโอ้ย
เราตีนี่ก่อนดีกว่าตีโจรก่อน <laughs> ต้ามีกระสุนปืนใหญ่ไหมตรงนี้มันมีปืนใหญ่ลองมายิงไหม
ไม่มีอ่ะ
<laughs> ลองมายิงดูอ่ะอุ้ยได้เนื้อมา โอ้แต่เนื้อเราเก็บไม่ได้ของเราเต็มอ่ะกินเบอร์รี่ก่อนอ่ะแล้วก็เก็บเนื้อมากิน ปึ๊บโอเคเรียบร้อยฆ่าโจรก่อนฆ่าโจรเอ้ยหนีไปไหนนี่เอ้ยยังไม่ตายโอเคเรียบร้อย มัน drop shard ให้เราด้วยโอ้แต่ของเราเต็มอีกแล้วกินเนื้อก่อนอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วก็ฆ่าตัวใหญ่ดูเอ้ยอันนี้มีของไหมเนี่ยโอเคไม่มี เราฆ่าตัวใหญ่นี้ดูเอ้ย
ตี
มันถึกจัง
สามโอ้โห
เอ้ยลูกธนูเก็บได้ด้วยนะลูกธนูที่ยิงทิ้งไว้เนี่ยไอ้พวกโจรยิงทิ้งไว้มันเก็บได้ด้วย มาลุมตีมัน
วิ่งติกิ
ตายได้แล้วเอ้ยคิตตันสีเขียว
สวยเฮ้ย
ถ้าเก็บได้ไหมของเราเต็มอ่ะ
มีอะไรมาลงกันได้ปะมีนี่ไหมมีของได้ไหมเก็บได้ปะ
มีต้นไม้อ่ะมีกิ่งไม้อ่ะโอเคนี่เก็บได้ยาเก็บได้
ได้ปะ เก็บไปเก็บไป
โอ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมเอ้ยไม่ใช่แมงมุมหนู หนูมาหนูมาโอเคเรียบร้อยเก็บไปได้แล้วอันนี้ <laughs> ของเต็มแล้วเราต้องไปเก็บของก่อนแล้วแหละรู้สึกว่าหีบเดียวไม่น่าจะพอแล้วคงต้องมีกันเป็น10หีบอะทำไม damage มันขึ้นอันนั้น damage อะไรทำไมมันรัวจัง เห็นปะตาเห็นปะด้านขวา
อ๋อ
อูมันตีเป็น10อย่างเลยวะนะเห็นปะ
เห็นอ่ะ
เนี่ย
อ๋อเห็นได้เห็นได้เห็นได้อุ้ย
โคตรเยอะเลย damage 1 1 1 1 1 ขึ้นรัวๆเกมนี้มันคือมันทำตรงนี้มาไม่ค่อยดีนะเนี่ยมันคือแบบอะไรก็แล้วแต่ที่มันตีเราจะเห็นหมดเลยนะทั่ว
มันเยอะอ่ะ
map แหละ <laughs> เห็นทั่ว map เลยนะมันก็เลยแบบจะแย่หน่อย
น่าจะมีบอกเออน่าจะมีนี่หน่อยนะแบบระยะหน่อยว่า
มันควรจะมีระยะนะ
เออ
<laughs> อันนี้ไม่งั้นเราก็เห็นทุกที่มันก็ไม่ดีมันก็ขึ้นแบบกวนเรามากเลย แล้วมันคืออะไรอ่ะมันคือเกาะที่มีแต่ไฟอ่ะ มันคือเกาะที่เรามาปะ ไม่ใช่นี่อ๋อมันคือเกาะใกล้ๆเราเนี่ยมันเกาะข้างบนนี้นะ เอาไฟดับไปแล้วอ่ะ <laughs> มีเมืองอยู่หรือเปล่าเนี่ยไฟเต็มเลยแล้วก็นี่เดี๋ยวสร้างกล่องเพิ่มดีกว่านะต้องการกล่องอีกกล่องแค่กล่องเดียวมันไม่พออันนี้สร้างกล่องเพิ่มก่อน โอเคอย่าวางติดกันก็ได้นะกล่องมันเปิดยากถ้าวางติดกันอะถ้าวาง3กล่องติดกันมันจะเปิดยาก เวลาเพื่อนเปิดกล่องอยู่มันเปิดไม่ได้ด้วยหรอเนี่ย
น่าใช่ปะ
กล่องนี้เก็บพวกของที่เป็นคิดตันแล้วกันนะแล้วก็กล่องนี้เก็บอันนี้ผักเก็บไปโอเคเรียบร้อย แผนที่นี่ยังไม่ได้ใช้หรอกมั้งเพราะว่ามันอยู่ในน้ำเลยนะแผนที่อันเนี้ยคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เอ้ยใช่ปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แผนที่ในน้ำนี่ อ๋อแผนที่นี่มันอยู่ในเกาะเรา หน้าแผนที่อยู่ตรงนี้เอง ตรงนี้มีสมบัติอยู่ นี่ตรงนี้ อันนี้เหรอ กดอยู่ได้ด้วยคืออะไรอะ คืออะไรก็ไม่รู้นะ มันใช่จุดของแผนที่เราปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยมันใช่จุดแผนที่ไหมเนี่ย ไม่น่าใช่นะน่าจะอยู่ข้างล่างเนี่ยจุดแผนที่เรา รู้สึกว่าถ้าเรามีแผนที่มันจะมีกากบาทให้ด้วยนะ อยู่ตรงมันตรงนี้ป่ะมันจะอยู่แถวๆเนี้ย ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่ต้องขึ้นไปอีกหน่อยตรงนี้เหรอ เฮ้ยตรงนี้มีขี้ด้วย <laughs> มีขี้หมูด้วยอะเก็บมาเก็บมาขี้หมูเนี่ยเอาไปทำของได้นะ อุ้ยต้าต้า <laughs> ต้ามาดูตรงนี้
ไหน
จะได้เห็น
ไหนนะอ๋อข้างบน
ก้อนหินก้อนใหญ่ <laughs> มาดูตรงนี้เร็ว monster ตัวเบ้อเร่อเลยมายังมายัง
อ๋อเห็นละบอสชัวร์
<laughs> มันดูแบบไม่ควรเข้าไปยุ่งเท่าไหร่นะตอนนั้นอะ <laughs> เข้าไปยุ่งแล้วตายแน่เลย
บอสชัวร์ตัวนั้นอะ
แล้วแผนที่เรามันอยู่ไหนเนี่ยไอแผนที่ เรามันก็อยู่ตรงเนี้ยแต่เราหาไม่เจออะมันต้องมีกากบาทแถวนี้ดิแต่มันไม่มีอะ ถ้ามันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาหาทีหลังแล้วกันนะตอนนี้นี่คือแบบได้ของมาเต็มเลยนะเนี่ย อันนี้ของเพียบเลยได้ขี้สัตว์มาด้วยขี้หมูขี้หมูเดี๋ยวเราไปทำค้อนดีกว่าทำค้อนเอาไว้ทุบหินนะ
นี่แหละ
สไลด์ลงไปเลย
นี่แหละมี quest ด้วยวะเนี่ย
<laughs> สไลด์ลงไป มันคือ quest อะไรก็ไม่รู้บนนั้นบนแท่นอะลองกดแล้วมันก็ไม่มีอะไรอะ
เหมือนเป็นแท่นในการ summon ใช่ summon ไททันอะไรสักอย่างวะ
summon บอสเหรอ
ใช่เหมือนเป็น
อาจจะเป็น summon boss ก็ได้นะแท่นนั้นนะแต่เราไม่มีของมั้งน่าจะต้องการของก่อน
มันเป็นประตู ที่เอาไว้ summon ไททัน
ไอ้ไททันตัวนั้นหรือเปล่าที่เดินอยู่ในน้ำอ่ะ <laughs> แต่นั่นตัวใหญ่ไปหรือเปล่าที่จะ
<laughs> มันเป็นประตูอ่ะประตูเอาไว้หนีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อัญเชิญตรงนี้ เอาไว้ให้เราหนีไททันเดี๋ยวอันนี้เราสร้างค้อนได้แล้วอ่ะสร้างค้อนมา ค้อนน่าจะไว้ทุบหินแหละใช่ค้อนมันก็ต้องเอาไว้ทุบหินอยู่แล้วแหละ <laughs> โอเคได้ค้อนมาแล้วแล้วก็มีอะไรอีกไหมมีธนูด้วยใช้ bamboo ในการสร้างนะ
เนี่ยมี bamboo อยู่
อันนี้ไง bamboo เต็มเลย
บูเต็มเลย
<laughs> bamboo เพียบเลยมีน้ำกินไหมอะตอนนี้ขาดน้ำจะตายแล้วอะ
น้ำอยู่ในกล่องอะมีอยู่
อ๋อนี่ไงน้ำ เอามากินก่อนประทังชีวิตสักหน่อย โอเคกิน2อันก็เต็มเรียบร้อย แล้วก็เก็บไปอะแล้วก็อันนี้เก็บปุ๊บเดี๋ยวเรามาสร้างขวานอันใหม่ด้วยนะขวานอันนี้อะ stone axe พวกตัว golem อะไอที่มันนอนเป็นศพอย่างเงี้ยมันทุบได้หรือเปล่าเอาค้อนมาทุบอะ ทุบได้ไหม <laughs> มันทุบแล้วมีเสียงอะมันทุบได้ปะเนี่ย
พี่แต่เบรกก็ไม่น่าได้ปะ
แล้วมันจะตายอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่แน่ใจ
มันนอนอยู่อย่างนี้เลยเนี่ย
อาจจะหายก็ได้นะ
<laughs> มันไม่ยอมหายไปสักทีอะ
อาจจะมีเวลาก็ได้
แล้วก็นี่ก้อนหินขอทุบหน่อยเอ้าค้อนไม่เห็นทุบก้อนหินตรงนี้เข้าเลยอะ
แดงหรือเปล่า
รู้สึกว่าค้อนนี้จะทุบได้แค่หินแดงแน่เลยหินแดงก็ใช้ขวานทุบได้อยู่แล้วนะแต่ขวานมันน่าจะแรงกว่าหินตรงนี้ทุบได้หรือเปล่าเนี่ยอันเอ้ยนี่แร่ปะเนี่ยน่าจะแร่เหล็กนะอันนี้อะ มันแบบมีเหมือนเหล็กอยู่ข้างในอะแร่เหล็กหรือเปล่าอะได้เหล็กแล้วนะต้าเนี่ยเจอเหล็กแล้วมันเป็นแร่ที่มันมีแบบเป็นเหล็กข้างใน
ตัวเนี้ยเนี่ย
มันไม่ต้องเผาด้วยนะ <laughs> มันได้เป็นแท่งมาเป็นแบบเป็นบาร์เลยอะ
เอาเหรอ
คือเป็นบาร์มาเลยอะไม่ต้องเผาด้วยแร่เกมนี้ แต่เกมนี้มันมีข้อเสียตรงที่ของมันจะแบบถ้าเราทิ้งไว้ตรงไหนมันก็ยังอยู่ตรงนั้นไปตลอดเลยนะ <laughs> มันไม่ดีตรงนี้มันจะรกมากเลย map เราอะนะ map เรามันจะรกทันทีเลยถ้าของมันเยอะ อาจจะต้องมาสร้างบ้านกันก่อนนะแต่คงไม่ใช่ part นี้แล้ว <laughs> โอเคคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว part หน้าเราน่าจะต้องมาสร้างบ้านกันนะเพราะว่าเราจะได้ทำของอันใหม่ๆได้ โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปนะครับบ๊ายบาย <laughs> แล้วไมต้าลอยอยู่บนฟ้าเนี่ย